โอเคนะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะเพราะผมไม่ไลฟ์โฟตี้นะวันนี้เราอยู่กับ Toram Online กับอีเวนต์อัปเดตนะฮะ Halloween chapter แปดแล้วนะฮะ ถือว่าเป็น Halloween ถือว่าถือว่า Halloween เป็น อีเวนท์ที่แบบควบคู่กันมาทุกๆปีนะมีการอัปเดตตลอดนะ โอเคนะก็วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของนะบอสใหม่นะแล้วก็ ทั้งของ drop แล้วก็ของในร้านค้านะมีอะไรแจ่มๆน่าใช้บ้างนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ โอเคก่อนไปดูคลิปกันนะฝาก Black Market ไว้ด้วยนะสำหรับท่านที่ต้องการซื้อสปิน่าสองสามของนะหายดีหรือว่าจะขายของขายดีนะครับรับรับของด้วยนะรับพวกไอเทมนู่นนี่นั่นด้วยนะสามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ โอเควิธีเข้าไปในอีเวนต์เนาะก็ไปที่วาร์ปสีส้มนะครับซึ่งคนที่จะเข้า chapter แปดได้ก็ต้องเคลียร์นะทุก chapter ขึ้นมาก่อนนะถึงจะเข้าไปได้นะ เข้าไปก็จะมีเนื้อเรื่องนู่นนี่นั่นนะก็ไปอ่านกันเองแล้วกัน โอเคเข้ามาแล้วก็จะมีมอนอยู่สามตัวนะฮะณตรงนี้ area หนึ่งนะฮะ นี่มีมังเอข้างข่าวจะพูดว่ามังกรเฉยเลยนะฮะดรอปลูกธนูนะครับ อันนี้ก็ดรอปหมวกนะฮะอันนี้ก็ดรอปแบนนะ โอเคแล้วมันเป็นของอะไรบ้างนะฮะลูกธนูเป็นอันนี้นะลูกธนูถือว่าค่อนข้างดีนะท่านผู้ชม ก็ attack พื้นฐานอยู่ที่หนึ่งสามหกนะครับเป็นธาตุลมเนาะมีอาวุธเจาะเข้าให้สิบนะอัตราคีสิบนะทำไมถึงดีนะเพราะว่ามันเป็นอาวุธที่มีเจาะเข้าแล้วก็มีธาตุมันด้วยธาตุลมไว้ตีธาตุน้ำนะครับมีอัตราคีให้อีกสิบนั่นเองนะก็แจ่มจัดนะครับ โอเคส่วนแหวนจะเป็นอันนี้นะครับเครื่องรางฟักทองขมนะครับเป็น เอ็ม พี สามร้อยอัตราคีสามความเร็วในการเคลื่อนที่บวกสามนะฮะเมื่อติดตั้งดาบมือเดียวนะพลังโจมตีด้วยอาวุธ สามเปอร์เซ็นต์ ผมว่ามันยังไม่ค่อยดีนะครับไปใส่อันอื่นน่าจะดีกว่า <laughs> น่าจะคุ้มกว่านะครับกับดาบมือเดียวนี่ไม่ต้องไม่ต้องถามเลยนะเสียดายนะครับเสียดายออฟนี้นะ ความเร็วในการเคลื่อนที่ สามเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบคูณสามนะฮะเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละนะครับก็ประมาณนั้นนะ เอ่อหมวก อ่าหมวกเป็นอันนี้นะฮะหมวกแวมไพร์นะครับ เอช พี สูงสุดสี่สิบอัตราคีที่ข้อให้แปดสิบนะฮะต้านธาตุลมอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะอัตราคีให้เยอะมากนะแต่ไม่ค่อย ไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคนไม่ค่อยเล่นกันนะครับนี่ก็เป็นหน้าตาของมันนะครับก็สวยดีนะ เออไปต่อไป ไปบอสเลย <laughs> มันไม่มีอะไรแล้วนะครับ เอ่อมันจะมี mini boss นะครับตัวหนึ่งแล้วก็บอสตัวหนึ่งเนาะสำหรับ chapter แปดนะแต่ของของครับนะของครับอะดีนะมีดีอยู่นะครับ ของ drop ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ส่วนในของ drop ของบอสจะมีอยู่สองชิ้นนะครับดีไม่ดีก็พิจารณากันเอาเองเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะไปหาบอสก่อนนะครับตรงนี้จะมี mini boss อยู่ตัวหนึ่งนะครับ หินเดี๋ยวเราไปดูที่บอร์ดด้วยกันนะ หินชื่อคุ้มฟาเนียนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันเป็นหินอัปเกรดนะฮะ หินบอสก็หินอัปเกรดเหมือนกันนะถ้าจำไม่ผิด โอเคนี่ก็เป็นบอส area นะครับ คือบอสมันจะมีการเพิ่มระดับเนาะท่านผู้ชม มันจะมีระดับของมันนะครับนี่เป็นการเพิ่มเพิ่มระดับไปเรื่อยๆเนาะซึ่งถ้าเราอยากจะเล่นเพิ่มระดับอะนะครับเราก็ต้องไปทำ quest ที่ไอ้ฟักทองตรงนี้ก่อนนะครับไปหาของมานะ ไปหาของมาแล้วก็ เอามาแลกนะครับมาแลกมันจะได้เป็น item figure ลงศพอันนี้ก็ ตอนลงบอสมันจะมีให้เลือกนะว่าตีบอสเลยหรือว่าจะเอาอีกโหมดหนึ่งก็คือการลง figure ลงศพเนาะ ถ้าลง figure ลงศพเนี่ยเราก็จะผ่านระดับได้แล้วก็เราจะได้ ถ้วยกาแฟเลือดมานะท่านผู้ชม กาแฟเลือดเนี่ยก็เอาไป craft ของในร้านตีเหล็กอีกทีนึงซึ่งก็ของแต่ละอย่างก็ใช้หลายชิ้นอยู่เหมือนกันนะครับอีกอันนึงที่สำคัญที่ได้จากบอสนะมันจะเป็น เป็นผ้าเนาะ เป็นผ้าไอ้นี่นะครับ เป็นเศษผ้าจันทาแดงเนี่ยใช้สิบชิ้นในการ craft ชุดเนาะเดี๋ยวชุดมันเป็นยังไงค่อยไปดูกันนะครับนี่ก็เป็นบอสนะบอสจะเป็นธาตุมืดนะเลือดไม่เยอะนะครับเลือด สิบ เอ็ม เนาะ แล้วก็มีจุด trap ให้สามจุดนะครับ ที่จุด trap ผมบอกเลยก่อนเลยแล้วกันเพราะผมไม่สามารถทำทำการ stun อะไรมันได้เนาะตัวนี้มันไม่มีนะครับ ก็จะมีหมวกสองอันที่ต้องทำลายชิ้นส่วนนะก็คือส่วนหัวกับ ส่วนผ้าคลุมนั่นเองนะครับ จุด trap ของมันจะมีอยู่สามจุดหลักๆนะฮะจะอยู่ที่มือขวาของมันนะแล้วก็ตรงหัวมันนะครับซึ่งเวลาเรา stun ไปเนี่ยสามารถ trap สองจุดนี้ได้พร้อมกันเลยขยับนิดนึงคือขึ้นเลยนะอีกจุดหนึ่งจะอยู่ข้างหลังคือตรงผ้าคลุมนะครับ มีสามจุดแค่นี้นะ โอเคบรรยากาศตีบอสเป็นยังไงไปดูกันนะครับไอ้ยากมากนี่รอเขาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะไม่รู้จะลงได้หรือเปล่าสองเจ็ดห้านะอาทิตย์หน้าไม่รู้จะอัพหรือเปล่านะครับอาจจะมีของใหม่มาถ้ามีใหม่มาเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกทีหนึ่งนะครับลักษณะของบอสนะครับมันก็ถามว่าตียากไหมก็ไม่ก็ไม่ยากอะนะครับ บอสจะจำกัด damage นะอยู่ที่ หนึ่ง เอ็ม ประมาณนั้นนะถ้าเกิดผ่าน phase ไปนะรู้สึกว่าตอนแรกเนี่ยจะมีจะมีเลย หนึ่ง เอ็ม อยู่บ้างนะครับ pattern บอสไม่ได้อะไรมากนะ pattern บอสจะมีการดูดเลือดเราด้วยนะถ้าหากเราโดนมันพุ่งชนนะไม่ว่าจะเป็นตัวบอสเองหรือลูกน้องมันนะครับ ถ้าโดนพุ่งชนมันจะรีเลือด หนึ่งแสนด้วยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ น่าจะหนึ่งแสนนะฮะก็ระวัง skill นู่นนี่นั่นด้วยนะ โอเคเปิด buff ครับ เปิด buff ให้หมด ซัดสักทีหนึ่งนะครับบอสจะติด phase สองด้วยนะท่านผู้ชม โอเคระวังด้วยนะครับอันนี้จะปล่อยทั้ง map นะ damage แรงมากระวังให้ดี ระวังลูกน้องมันปล่อย skill มาด้วยนะครับจากนี้ไปก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วเนาะก็สแปมทำ damage ไปเรื่อยๆนะครับ อย่าโดนนะอย่าโดน skill ลูกน้องบอสนะครับมันจะเป็นคล้ายๆกับหิน ต้องระวัง โบ๊ะโบ๊ะ เห็นไหมฮะบอสจะจำกัด damage อ่าเห็นไหมมันดูดเลือดเราไปแล้ว ต้องระวังนะครับ spam skill ใส่ไปเลยนะครับบอสก็แค่นี้ไม่ได้ยากอะไรมากมายเนาะคนที่อยากได้หมวกของมันเนี่ย ก็ให้ tap ที่หัวกับตรงหลังนะ tap แขนเลยก็ได้นะเผื่อได้พวกพักอะไรนะผ้าเปื้อนเลือดอะไรของมันน่ะจันทาอะไรนะ นะการที่ใช้ figure ลงเราจะได้ถ้วยอันนี้มานะซึ่งมันจะไม่ drop จากบอสนะท่านผู้ชมมันจะเป็นรางวัลนะเป็นรางวัล quest ให้เราเนาะ คนที่อยากได้ก็ต้องไปสแปมทำ quest ไอ้ฟักทองเนี่ยเพื่อเอา figure มาลงเรื่อยๆนะครับเพื่อเอาไป craft ของนะฮะ item บอสมีอยู่สองชิ้นท่านผู้ชมเดี๋ยว เดี๋ยวหินมันไปดูข้างนอกนะครับ item บอสมีอยู่สองชิ้นเป็นหมวกทั้งคู่เลยนะครับอ่ะมันจะมี เสื้อ เสื้อจันทาแดงนะครับอันนี้เนาะจะเป็นส่วนผ้าคลุมนะผ้าคลุมเป็นหน้าตาแบบนี้นะก็ไปทำสีกันเองแล้วกันสวยไม่สวยก็แล้วแต่ใครแต่มันนะครับ ก็จะเป็น เอ็ม พี สูงสุดเนี่ยสองร้อยห้าสิบนะมี Dex สิบนะความเร็วโจมตีห้าร้อยความสถิตเอ่อความเสียหาย critical ยี่สิบไอสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ต้านทานไฟ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็ถ้าเกิดถามว่าดีไหมก็ดี <laughs> อีกอันนึงนะฮะอันนี้ผมค่อนข้างจะชอบอยู่นิดหนึ่งนะครับ เป็นหมวกจันทาแดงนะครับนี่สวยมากท่านผู้ชมทำสีไม่รู้จะออกมาเป็นหน้าไหนเหมือนกันผมยังไม่ได้ลองทำเลยนะครับมันดูแบบปีศาจปีศาจนิดนึงนะเออ นะ option ก็ได้แต่ไอ เอ็ม พี สูงสุดสองร้อยห้าสิบนะ INT บวกสิบความเร็วเออเวลาไล่บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเวทเจาะเข้าบวก สิบเปอร์เซ็นต์ ต้านทานไฟบวกยี่สิบห้านะครับมันดีตรงที่ว่ามันมีเวทเจาะเข้ามานะแล้วก็มี INT ให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะมี เอ็ม พี ให้ด้วยมันค่อนข้างที่จะครบในส่วนของความเร็วไล่ถ้าใครไม่ได้อัปเดตเป็นพื้นฐานมันจะไม่บวกให้นะมันจะบวกน้อยมากนะท่านผู้ชมแล้วก็พิจารณากันเอาเองนะแต่ส่วนตัวผมว่าหมวกใบเนี้ยค่อนข้างที่จะดีสำหรับบางสายนะที่ต้อง fix เล่นนะอย่างเวทเวท spam burst อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องไปพิจารณากันสวมใส่กันอีกทีซึ่งผมยังไม่ได้ทำนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเคของบอสมีอยู่สองชิ้นแค่นี้นะครับต่อไปนะไปดูที่ร้านตีเหล็กกันดีกว่านะครับ โอเคนะฮะนี่ก็เป็นหินนะคุฟาเนียนะเป็นตัว mini boss นะครับพลังโจมตีระยะใกล้บวก สี่เปอร์เซ็นต์ นะความเสถียรบวกให้ สี่เปอร์เซ็นต์ การฟื้นฟูไว้บวก สี่เปอร์เซ็นต์ เพิ่ม เอ่อพลังการโจมตีระยะไกลเนี่ยลบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นหินอัพมิสลูนาลิงนะครับถามว่าดีไหมมันก็ค่อนข้างดีนะกับน่าจะคนที่เน้นเสถียรนะมันได้ระยะมาด้วยนะครับแต่ถามว่าไปใส่อย่างอื่นจะคุ้มกว่าไหมวะนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะส่วนตัวผมเล่นผมไม่ค่อยแคร์เสถียรสักเท่าไหร่นะครับก็พิจารณากันเอาเองแล้วกันนะครับ อีกอันนึงเป็นหินบอสนะโอเคนะหินบอสเป็นเอลิสมัฟนะฮะอันนี้จะบวกให้กับวีทาโร่ให้ฟื้นฟู เอ็ม พี โจมตีเข้าไปอีกนะครับก็เหมาะกับสาย ธนู farm จังเลย ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ราคาเริ่มลงแล้วนะเพราะบอสมันลงได้เรื่อยๆเนาะก็มีนะฟื้นฟู เอ็ม พี โจมตีบวกสิบแปดเลยนะครับบอกให้กับวีนฮาโร่นะเซตหินนะมันจะแพงหน่อยนะแต่ตอนนี้อีเวนต์มาราคาน่าจะย่อมเยาลงหน่อยนะครับความเสียหายที่ข้อบวกอีกหกเนาะต้านทานไฟสิบสองนั่นเองนะครับก็แจมอยู่นะ นะฮะพิจารณากันเอาโอเคต่อไปเราไปดูของในร้านตีเหล็กนะสำหรับ Halloween นะก็มีอัปเดตของที่ต้อง craft นะผมก็ต้องบอกเลยว่าบางชิ้นค่อนข้างที่จะว้าวหน่อยนะโอเคสามารถนะครับที่รักร้านตีเหล็กเนาะมันสร้างอุปกรณ์นะนะไอ จำกัดเวลานะครับ หลักๆมันจะมีที่มันจะมีมาก็จะมีชุดนะฮะเป็นชุดไอเวทมนต์จันทราแดงเนาะแล้วก็หมวกอื้อเลยนะหมวกเออ นะฮะตั้งแต่ผ้าพันหัวมัมมี่เนี่ยลงมานะนี่เป็นของใหม่หมดเลยนะครับ โอเคมาดู option กันนะครับ option ผ้าพันหัวมัมมี่อันนี้เหมือนคล้ายๆชื่ออันเก่าแต่อันเก่ามันเป็นชุดมัมมี่เนาะ นะอันนี้ก็จะเป็นผ้าพันหัวมัมมี่นะพลังโจมตีระยะใกล้บวก เก้าเปอร์เซ็นต์ นะแต่คีย์บวกให้สิบแปดนะฮะแล้วก็ลบพลังโจมตีด้วยอาวุธ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะต้าน ต้านทานไฟสิบแปดลบนะลบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อติดตั้งดาบประกายแสงจะได้พลังโจมตีด้วยอาวุธขึ้นมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มันก็ค่อนข้างงุนงงนิดนึงนะครับ <laughs> มันจะเหมือนมันจะเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะมันจะเหมือนได้พลังระยะใกล้มาเก้าถ้าใส่กับคาตานะนะ พลังระยะใกล้มาเก้าแล้วก็ได้ไอ้นี่อีกสาม สามเปอร์เซ็นต์ ก็ถามว่าเป็นตัว boost damage ไหมก็ ใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับก็พิจารณากันเอาเองแล้วกันมันย้อนแย้งไปย้อนแย้งมานะครับสำหรับสายที่แบบผมได้ทำคลิปอันนี้ไปแล้วเนาะไอ้เรื่องการดู damage ว่า skill ไหนควรใช้อะไรนะครับก็ลองพิจารณากันดูแล้วกันสำหรับ skill ไหนที่มันไม่ได้ได้ใช้พลังโจมตีด้วยอาวุธเนี่ยแต่มันมีพลังระยะใกล้ให้เก้านะครับแต่ถามว่ามันคุ้มไหมที่จะใส่มันก็ไม่คุ้มอะนะถ้าไปเทียบกับพวกไอ้หมวกเจาะนะไอ้ต้นคริสต์มาสอะไรพวกนั้นอะมันคุ้มที่จะใส่มากกว่านะครับเพราะว่าเราต้องบิวเจาะนะฮะใดๆคือบิวเจาะนะโอเคต่อไปเป็นหมาป่าขี้โอนะครับอันนี้ค่อนข้างจะว้าวอีกนิดนึงนะครับไม่นิดแต่ผมว่าเยอะเลยแหละนะฮะด้วยมีอาวุธเจาะเข้าให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราคีบวกสิบนะมาติดตั้งธนูได้แข่งห้านะครับมันดีตรงมันคือมันมาแต่ละอันอะมันดีมันมาสองแถวแล้วมันดีทั้งคู่นะครับมีอัตราคีสิบแล้วก็มีอาวุธเจาะเข้าให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็ดีกว่าถ้าพูดถึงมันก็ดีกว่าหมวกไอ้นี่เนาะไอ้มังกรบินปีกมังกรบินนะฮะอันนั้นก็มีเจาะให้ยี่สิบเหมือนกันแต่มันลบเสถียรนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะ นะครับก็สามารถเอาไปใช้ได้หลายหลายสายนะครับแต่ท่านผู้ชมต้องพิจารณานะครับว่า กับต้นคริสต์มาสนะฮะเราจะได้เจาะเยอะกว่านะต้นคริสต์มาสเนี่ย สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ได้อัตราคีเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ต้นคริสต์มาสให้เจาะมาสิบหกแล้วก็ มี attack ให้อีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันไหนคุ้มกว่าวะ <laughs> ก็ต้องพิจารณากันดูว่าเออเผื่อบางคนขาดคีอยู่นิดหน่อยนะคีอยู่แปดอยู่เก้าเงี้ยอันนี้ก็ ตอบโจทย์ได้ดีเหมือนกันนะครับ หมวกมีเท็ดดี้นะฮะ Halloween นะต้านทานอาวุธสิบต้านทานเวทสิบ barrier อัตราส่วนสิบลากสายคงกระพันสามวิเมื่อติดตั้งก่อนได้ความเร็วในการโจมตีเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเป็นหมวกสายแท้งนะครับ ก็ไปใส่คิ้วเข้มดีกว่าถูกดีนะครับ ต่อไปก็เป็นนะฮะล่ม Halloween นะฮะ Attack สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เอช อาร์ แปดเปอร์เซ็นต์ อัตราคีหก ถอนอาการหมดสตินะครับ เมื่อติดตั้งม้วนคัมภีร์นินจุสึเนี่ยได้อัตราคีอีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กลายเป็น ยี่สิบ เลยนะครับ ตรงนี้แล้วสายไหนที่แบบ อยากได้คีแล้วก็ต้องเน้นนะที่ Attack พื้นฐานอะไรอย่างเงี้ย เพราะตัวคูณ skill มันเยอะอย่างเงี้ยนะครับ ก็แนะนำอันนี้นะ แต่ได้คำนึงถึงการเจาะด้วยนะครับ ตะเกียงยามค่ำคืนนะ เอช พี บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ต้านภาวะปกติ ยี่สิบห้า ตะคีบวก ยี่สิบ เฮกบวก สามสิบห้า อันนี้ก็เป็นหมวกสายแท้งเหมือนกันนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอะไรเนี่ย แอปปี้อ่ะแอปปี้ Halloween นะ เอ็ม พี บวก เก้าร้อย เลยนะ แล้วก็ฟื้นฟู เอ็ม พี โจมตีบวก หก นะ ต้านทานอาวุธอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นสาย balance กึ่งๆเนาะกึ่งๆใช้งานนะครับ โอเค หน้าตาเป็นยังไงผมได้ craft ไปหมดแล้วนะครับ โอเค อันนี้เป็นอะไรหมวกแวมไพร์ หมวกแวมไพร์บอกไปแล้วนะ อันนี้เป็นผ้าพันหัวมัมมี่นะฮะ หน้าตาเป็นแบบนี้ มันดูคุ้นๆยังไงก็ไม่รู้ว่ะ เหมือนหมวกเก่าป่ะ ถ้าเก่าขออภัยนะท่านผู้ชม นะครับ ต่อไปเป็นเนี่ยไอหมวกหมาป่าขี้โอเนี่ย ดูดิ ข้าบุรีแล้ว ปิดตาข้างเดียวนะ เท่ไหม ก็เท่แต่คอมันยาวไปหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นนะหมวกหมีเท็ดดี้ Halloween นะ น่ารักนะ มีนุ่นโผล่ตรงนี้ด้วยนะ น้องเจ็บนะ <laughs> อันต่อไปเป็นร่ม Halloween นะครับ นี่ อันต่อไปก็เป็นตะเกียงยามค่ำคืนนะ ก็ห้อยคอไว้นะ ใส่แบบนี้ไม่ค่อยสวยหรอกฮะ เพราะชุดนักผจญภัยเป็นแห้ง ถ้าไปใส่กับพวกชุดหนาๆใหญ่ๆ มันจะสวยมากนะ ตรงนี้มันจะเรืองแสงขึ้นมา ทำสีไม่รู้จะสวยขนาดไหนนะ อันนี้ก็เป็นนะ Happy Halloween นะครับ ก็เป็นแบบนี้มุ้งมิ้งมากเนาะ โอเค ต่อไปเป็นชุดนะครับ ชุดก็จะเป็น Attack สิบ เอ็ม เอ ที เค สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ความแม่น สิบ นะ แต่คีบวก สี่สิบ คาดการณ์ สิบ ทำลายการป้องกัน สิบเปอร์เซ็นต์ ต้านทานแสงลบ หกสิบ นะฮะ เมื่อติดตั้งดาบสองมือความเสถียรบวก สิบ นะ ถ้าถามว่าออฟมันดีไหม มันก็ มันก็ใช้ได้นะ ผมว่าดาบเวทเอาไปใช้ก็น่าจะได้นะครับ แต่จะไปหานั่งเจาะสองรูมันก็กระไรอยู่เนาะ โอเคนะครับ มันก็ ก็ดีอะ อย่างน้อยมันก็ไม่ลบ เอ็ม เอ ที เค นะ ดาเมจน่าจะเพิ่มมานิดหนึ่งนะ ซีดง ซีดีก็นะไม่ต้องถามแล้ว เพราะว่า สำหรับดาบเวทนะ ตัวที่ผมเล่นมันก็อัพ เอ ที อาร์ นำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเสีย ดี ที ไปนะ นี่ก็เป็นหน้าตาของชุดมันนะครับ ชุดเวทมนต์จันทราแดงนะครับ โอเค แบบเบาแบบหนักเป็นยังไง ไปดูกัน นี่เป็นหน้าตาของแบบหนักนะฮะ มันจะมีผ้าคลุมขึ้นมาเนาะ จาก ไอ้นี่ แบบปกตินะครับ เนี่ย มันจะมีผ้าคลุมขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็รองเท้าก็เปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ แบบเบา แบบเบาจะเป็นแบบนี้ แบบเบาไม่แทบไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมล็อกสีกัน นี่ครับ เปลี่ยนแค่ตรงนี้ปกเสื้อนะครับ เปลี่ยนน้อยมากนะแทบไม่ ไม่รู้ไม่หือไม่อืออะไรเลยนะ ลองใส่สีดูดิ น่ารักไหม ก็ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับแบบเบาแบบหนักนะครับ โอเคนะฮะ นี่ก็คือของทั้งหมดใน Halloween นะรวมถึงวงถึงบอสอะไรด้วยนะ ก็มีอยู่ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงไม่ตกหล่นอะไรไปหรอกนะครับ โอเค เอาไปกดเข้าไปอีกแล้ว โอเค ประมาณนี้แล้วกันท่านผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ไปพิจารณากันเอาของหลายๆอย่างเนี่ยก็ค่อนข้างดีนะ แต่ผมต้องบอกว่าณสมัยปัจจุบันเนี้ย สำหรับโทแรมนะ ส่วนใหญ่จะไม่ได้บิวตามสายแล้วท่านผู้ชมนะมันจะไปบิวตามของนะฮะตามของคืออะไรนะบางทีเนี่ยผู้พัฒนาเขาปล่อยของดีๆมานะอย่างอย่างยกกรณีล่าสุดก็เป็นดาบนะดาบหรือไม้คทาของบอสบอสตัวล่าสุดนะมันค่อนข้างที่จะดีนะเนื่องด้วยมันมีเจาะมีอะไรให้ค่อนข้างที่จะเยอะนะเพราะฉะนั้นการบิวของเอ่อการบิวตามของเป็นยังไงพอเราได้ตรงนั้นมาแล้วมันมีเจาะมีอะไรให้เยอะนะที่เหลือมันจะขาดเหลือไม่เยอะครับเราก็จะบิวให้มันใช้ไอเทมชิ้นนั้นอะ <laughs> ประมาณนั้นอย่างคาตานะเอจิของผมเนี่ยนะก็บิวเพื่อใช้ combat ในโดยเฉพาะอะไรเงี้ยฮะพอไปใช้อันอื่นแล้วมันไม่ work อะไรเงี้ยนะมันจะออกมาทรงนี้ละนะมันจะบิวตามของแล้วไม่ค่อยบิวตามสายเท่าไหร่นะตามสายมันจะลองมานะ นะโอเคก็ฝาก Black Market ไว้ด้วยนะสำหรับคนที่ต้องการซื้อสปิน่าสั่งทำของนะสามารถติดต่อลิงก์ด้านล่างฝาก dislike ไว้ด้วยนะกด sub กดไลค์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน เดี๋ยวไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้า live stream สำหรับวันนี้ผมไม่ dislike forty ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ